ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ รายปีการศึกษา 2563 ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวภัทรพร ณัฐภพสุข เกิดเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2526 อายุ 38 ปี วันที่บรรจุ วันที่ 30 มกราคม 2558 ในตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านสีหลง ตำบลสองคลอง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ปัจจุบัน ข้าพเจ้าดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนวัดราชสัทธาธรรม ตำบลคลองขุด อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 อายุราชการ 6 ปี 3 เดือน ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี วิชาเอก อุตสาหกรรมท่องเที่ยว จากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ จังหวัดฉะเชิงเทรา ปริญญาตรี วิชาเอก การศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต กรุงเทพมหานคร ปริญญาโท วิชาเอก บริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยปทุมธานี กรุงเทพมหานคร ประวัติการรับราชการ ข้าพเจ้า บรรจุและดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 30 มกราคม 2558 ณ โรงเรียนบ้านสีหลง ตำบลสองคลอง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 ข้าพเจ้าดำรงตำแหน่งครู คศ1 เมื่อวันที่ 30 มกราคม 2560 ณ โรงเรียนบ้านสีหลง ตำบลสองคลอง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 ข้าพเจ้าดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ณ โรงเรียนวัดราชสัทธาธรรม ตำบลคลองขุด อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 ชั่วโมงการปฏิบัติงาน 1 ชั่วโมงสอนตามตารางสอน 531 ชั่วโมง 2. งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 310 ชั่วโมง 3. การมีส่วนร่วมในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ 50 ชั่วโมง 4. งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น 63 ชั่วโมง รวมชั่วโมงการปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา 2563 รวม 954 ชั่วโมง กิจกรรมหลักประจำวัน 6 กิจกรรมหลัก จำนวน 15 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ 20 นาที กิจกรรมเสริมประสบการณ์ 30 นาที กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ 30 นาที กิจกรรมเสรี 40 นาที กิจกรรมกลางแจ้ง 30 นาที และกิจกรรมเกมการศึกษา 30 นาที ข้าพเจ้าผ่านการอบรมหลักสูตร การเสริมสร้างความเข้มแข็งในการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศ ด้านการจบการศึกษา และการให้บริการข้อมูลทางการศึกษาสำหรับเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษา โดยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ครบตามหลักสูตร จำนวนชั่วโมงการพัฒนา 15 ชั่วโมง เมื่อวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2564 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครู ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย โรงเรียนวัดราชสัทธาธรรม โดยร่วมประชุมกับฝ่ายวิชาการ และกลุ่มสาระปฐมวัย ทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนาด้านวิชาการของโรงเรียน โดยจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการประเมินหลักสูตร พร้อมทั้งจัดทำรายงานการใช้หลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย ให้สอดคล้องกับนโยบายและบริบทของโรงเรียน ข้าพเจ้าออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะครู โรงเรียนวัดคลองเจ้า โรงเรียนบ้านท่าข้ามตั้งตรงจิต ที่ได้มาศึกษาดูงานห้องเรียนคุณภาพ และได้รับคำแนะนำการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ การบันทึกหลังการสอน จากศึกษานิเทศก์และคณะผู้บริหาร นอกจากนี้ ข้าพเจ้าเข้ารับการนิเทศการสอนเพื่อให้การช่วยเหลือ สนับสนุน ส่งเสริม ให้คำแนะนำ เพื่อที่จะพัฒนา หรือปรับปรุงคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของตนเอง ให้เกิดประสิทธิภาพ และมีความมั่นใจในการจัดกิจกรรมมากยิ่งขึ้น ข้าพเจ้ามีการจัดการเรียนรู้แบบ Project Approve สำหรับเด็กปฐมวัย ซึ่งเป็นการสอนที่มุ่งเน้นให้เด็กได้มีส่วนร่วมและกระตุ้นให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง พร้อมยังเปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้ในสิ่งที่ตนสนใจ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเด็ก เป็นกิจกรรมที่เน้นให้เด็กได้ลงมือกระทำได้ด้วยตนเอง ส่งเสริมทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ผ่านการสำรวจ การสืบค้น การจดบันทึก และการคิดวิเคราะห์เพื่อให้ได้ข้อมูลและความรู้ต่างๆ ตามเรื่องที่เด็กสนใจ ผ่านประสบการณ์ตรงที่หลากหลาย โดยมีครูประจำชั้นเป็นผู้ชี้แนะ ปรึกษาให้ความร่วมมือ เช่น โครงการแซนด์วิชแสนอร่อย โครงการดอกไม้ของหนู และโครงการไข่เค็ม ข้าพเจ้าออกสำรวจความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 และแจกเอกสารการเรียนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ระหว่างวันที่ 18 พฤษภาคม 2563 ถึง 30 มิถุนายน 2563 รวมระยะเวลาทั้งหมด 6 สัปดาห์ ทั้งยังจัดทำรายงานการเรียนออนไลน์ ในช่วงปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษ ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ ระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 31 มิถุนายน 2563 ข้าพเจ้าวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อรู้จักเด็กแต่ละคนและหาความแตกต่างระหว่างบุคคลเกี่ยวกับตัวเด็ก เพื่อนำไปช่วยเหลือ แก้ไข ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กมีพัฒนาการที่เหมาะสมเต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล ทั้งยังวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษาปฐมวัยที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 มีกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยเลือกรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสม มีการใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี เพื่อให้เด็กได้พัฒนาเต็มศักยภาพ ข้าพเจ้าบันทึกหลังสอน ซึ่งเป็นการสรุปและแสดงผลการนำแผนการจัดประสบการณ์ไปใช้ ว่าสามารถจัดกิจกรรมได้บรรลุผลการเรียนหรือไม่ มีปัญหาที่ต้องแก้ไข มีพฤติกรรมของผู้เรียนที่ต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญคือการนำบันทึกหลังสอนมาซึ่งหัวข้อในการทำวิจัยชั้นเรียนได้เป็นอย่างดี
ครูได้ทำสื่อขึ้นมาเพื่อให้เด็กเนี่ยเขามีพัฒนาการทางด้านการใช้ภาษา ซึ่งภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่ประจำชาติของเราอยู่แล้วเนาะแล้วก็ให้เขาเนี่ยเกิดความคุ้นเคยจากการใช้พยัญชนะตัวนั้นๆนะคะดิฉันนางสาวภัทรพรนคบสุข ครูประจำชั้นอนุบาล 2 โรงเรียนวัดราชสัทธาธรรมอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
1 2 3ข้าพเจ้ามีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการจัดการศึกษาปฐมวัย โดยนำปัญหาที่พบในการจัดการเรียนการสอนมาวิจัยในชั้นเรียน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ผ่านสื่อนวัตกรรมที่ข้าพเจ้าได้คิดค้นและเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ในชื่อชุดที่ว่า สื่อนวัตกรรมเขียนมือ ชุดคำคล้องจองพยัญชนะไทย ดังปรากฏรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ คือ เข้ารับเกียรติบัตร รางวัลชมเชย สถานศึกษาที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์การศึกษาปฐมวัย ระดับจังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2563 จากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้บริหารและคณะครูจากโรงเรียนต่างๆ ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 มาศึกษาดูงานห้องเรียนคุณภาพ ระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาล 2 โรงเรียนวัดราชสัทธาธรรม อย่างต่อเนื่อง ทั้งยังเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ระหว่างครูปฐมวัยของฉะเชิงเทราอีกทางหนึ่งด้วย 18 มีนาคม 2564 ข้าพเจ้าเข้ารับการตรวจราชการและติดตามประเมินผลตามนโยบายการตรวจราชการเฉพาะด้าน การจัดการศึกษาปฐมวัย ในสถานศึกษาในเขตพื้นที่เขตตรวจราชการที่ 8 นำโดย นายพัฒนะ พัฒนทวีดล ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ และคณะ 1.2.4 คุณภาพผู้เรียน เด็กมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ ทำกิจวัตรประจำวันด้วยตนเอง รู้จักการอดทน รู้จักการรอคอย มีสุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม ทำบุญตักบาตรในวันพระ ปฏิบัติตนอย่างมีวินัย รู้จักรับผิดชอบต่องานที่ครูได้มอบหมาย มีทักษะทางภาษาและการสื่อสารที่ดี รู้เรื่องราวของตนเอง บุคคล สถานที่ และสิ่งต่างๆ สามารถคิดแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง บอกลักษณะและส่วนประกอบของสิ่งต่างๆจากการสังเกต โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 การจับคู่ การเปรียบเทียบ การจำแนกและจัดกลุ่มได้ สถานศึกษามีหลักสูตรที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 และมีครูที่จบการศึกษาปฐมวัย หรือผ่านการอบรมการศึกษาปฐมวัยอย่างเพียงพอกับชั้นเรียน ทั้งนี้สถานศึกษายังพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในการออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา การจัดประสบการณ์ และการประเมินพัฒนาการเด็กเป็นรายบุคคล มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเด็กและครอบครัว ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องเรียนที่คำนึงถึงความปลอดภัย ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้กับเด็ก มีสื่อการสอนที่เพียงพอ เช่น มุมนิทาน มุมเสริมประสบการณ์ และสื่อเทคโนโลยีต่างๆ ที่เหมาะสมตามวัย ข้าพเจ้ามีการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ เน้นความสามารถในการเรียนรู้และการพัฒนาเด็กแต่ละคนให้เต็มศักยภาพ เด็กมีส่วนร่วมในการวางแผนกิจกรรม ได้ปฏิบัติด้วยตนเอง ครูลดบทบาทลงจากผู้สอนเป็นเพียงผู้อำนวยความสะดวก ให้เด็กได้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้เพื่อแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง ร้อยละของผลการประเมินพัฒนาการของเด็กชั้นอนุบาล 2 ปีการศึกษา 2563 ด้านร่างกาย 95.86 ด้านอารมณ์และจิตใจ 98.15 ด้านสติปัญญา 99.79 และด้านสังคมอยู่ที่ 99.62 1.3 การสร้างและการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าสร้างและพัฒนาสื่อการสอนที่เหมาะกับพัฒนาการเด็กปฐมวัย โดยคำนึงถึงความปลอดภัย มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านการเล่น ทั้งยังส่งเสริมพัฒนาการของเด็กทั้ง 4 ด้าน 1.4 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ สรุปผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาระดับปฐมวัย ปีการศึกษา 2563 มาตรฐานที่ 1 คุณภาพเด็ก ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม สรุปผลการประเมิน ในภาพรวมของสถานศึกษาระดับปฐมวัย อยู่ในระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม 1.5 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำวิจัยเรื่องการพัฒนาทักษะการพูดของเด็กปฐมวัย โดยใช้สื่อเขียนมือชุดคำคล้องจองพยัญชนะไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ของโรงเรียนวัดราชสัทธาธรรม จำ รู้จัก และมีพื้นฐานการเขียนพยัญชนะไทยได้ถูกต้องทั้งหมด 44 ตัว 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดทำเอกสารประจำชั้นเรียน เช่น สมุดพก แบบบันทึกสุขภาพประจำตัวเด็ก โครงการของห้องเรียน การตรวจสุขภาพ แบบควบคุมการแจกจ่ายนม ที่สำคัญเลย มีการจัดสภาพแวดล้อม ภายในและภายนอกของห้องเรียน โดยคำนึงถึงความสะอาด ความปลอดภัยต่อเด็กอยู่เสมอ 2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าดำเนินโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในทุกปีการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและนอกสถานศึกษา เช่น คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้บริหาร และครูทุกคน ทั้งนี้ ข้าพเจ้าได้บันทึกการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในกรณีต่างๆ และมีการประชุมผู้ปกครองและรายงานผลในทุกปีการศึกษา 3.1 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าจัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล เพื่อจะได้ทราบถึงจุดเด่น จุดด้อยของความสามารถในการปฏิบัติงานของตนเอง และพัฒนาตนเองให้สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา ทั้งนี้ ข้าพเจ้ามีการศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ ได้เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรมการเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างในการพัฒนาตนเองทางด้านวิชาการและองค์กรวิชาชีพครู ร่วมแข่งขันห้องเรียนคุณภาพระดับปฐมวัย ในโครงการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพเพื่อกิจกรรม Active Learning ตามนโยบาย ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ระดับปฐมวัย ปีการศึกษา 2563 ได้รับรางวัลเหรียญทอง กลุ่มอำเภอบ้านโพ2 และรางวัลเหรียญทองระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 ข้าพเจ้ามีผลงานที่เกิดจากการพัฒนาตนเองและองค์กรวิชาชีพครู ได้รับเกียรติบัตรให้เป็นครูดีไม่มีอบายมุขรุ่นที่ 10 ประจำปีการศึกษา 2563 รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่นระดับปฐมวัยประจำปี 2563 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดฉะเชิงเทรา รับรางวัลชมเชย วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับการศึกษาปฐมวัย ด้านการจัดประสบการณ์ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดฉะเชิงเทรา ปีการศึกษา 2563 รับรางวัลครูดีในดวงใจ ครั้งที่ 18 พ.ศ. 2564 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 รับโล่เกียรติคุณสมาชิกสหกรณ์ที่มีผลงานดีเด่นประจำปี 2563 จากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูฉะเชิงเทรา รับเกียรติบัตรเป็นผู้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมจรรยาบรรณของวิชาชีพครู โดยการแบ่งปันเรื่องราวความประทับใจที่มีต่อครู ประจำปี 2563 จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ทั้งนี้ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กลุ่มเพื่อนครูปฐมวัย โดยมีบทบาทในชุมชนวิชาชีพ หรือ PLC ด้วยความสัมพันธ์อันดียิ่ง ข้าพเจ้ามีโอกาสนำนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 ไปแสดงการร้องและเต้นประกอบเพลงมาร์ชสพป.ฉะเชิงเทราเขต 1 ในการต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะตำแหน่งผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2564 อันนำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนวัดราชสัทธาธรรม ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรียินดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับทุกคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติงานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ